ผมจำไม่ได้ว่ามันเริ่มต้นจากอะไรนับตั้งแต่ผมจำความได้ผมก็หลงไหลมันแล้วเหมือนที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากเป็นฮีโร่สมัยเด็กและคิดอยากจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่ต่างจากด็กคนอื่นสำหรับผมแล้วมันไม่ใช่ความหลงไหลเพียงแค่ช่วงหนึ่งแต่เป็นความเร่าร้อนที่ลุกโชนของหัวใจที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่หายไปและเป็นแรงผลักดันผมเสมอผมทุงเทเต็มที่เรียนรู้สิ่งจำเป็นเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นที่โรงเรียนผมทำตัวธรรมดา เป็นตัวประกอบเอที่ไร้พิษภัยและไม่โดดเด่นแต่ว่าเบื้องหลังนั้นผมทุ่มเทให้กับการฝึกฝนแม้ทุกคนรอบตัวโตขึ้นและหลงลืมการมีอยู่ของฮีโร่ที่เคยฝ่ยฝันขนาดผมเองก็เคยรู้สึกค่อยวยถึงจะแค่นิดเดียวก็เถอะแต่ผมยังแน่วแน่ในเป้าหมายเพื่อที่สักวันวันนั้นจะมาถึงความก้าวข้ามขีดจำกัดไปให้ได้คอาเงี้ยจะไปถึงมันให้ดูถ้าเพื่อสิ่งนั้นให้ถึงทุกอย่างก็ย่อมได้ไม่สิจะยอมทิ้งให้ดู